รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
จนถึงวันนี้ผมพูดได้เต็มภาคภูมิเลยครับว่าผมภูมิใจที่ได้เกิดในประเทศไทยและรักในความเป็นลูกเสือไทยทำไมนะเหรอครับ ผมเชื่อนะครับว่าคณะลูกเสือไทยทุกคนมีความรู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้แสดงออกถึงศักดิ์ศรีในความเป็นลูกเสือไทยในฐานะตัวแทนประเทศไทยครับและวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์สมมาตรสังกพันธ์ครับผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับผมนะครับว่าประเทศไทยของเราได้รับการยอมรับอย่างไรในระดับโลกครับ
สวัสดีครับผมสมมาตรสังฆพันธ์ครับผมเป็นผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานแสงชาติ ในเรื่องของกิจการลูกเสือเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติอย่างมากจากองค์กรลูกเสือโลกคือไทยเนี่ยได้รับ เกียรติให้เป็นเจ้าภาพการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกครั้งที่สามสิบสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงแรม Imperial Queen Park ซึ่งจริงๆเนี่ยการที่จะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลกเนี่ย เราจะต้องไปแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ต้องสมัครแล้วต้องมีการคัดเลือกการระหว่างการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกจนได้รับว่าประเทศสามารถที่จะเป็นเจ้าภาพได้ คล้ายๆกับการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกอย่างนั้นนะครับ นอกจากประเทศไทยที่ได้เป็นเจ้าภาพสมัชการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกครั้งที่สามสิบสามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วเรายังมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยครับนับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าในการจัดงานชุมนุมลูกเสือโลกเนี่ยเป็นการชุมนุมลูกเสือถึง สี่หมื่น คน เพราะฉะนั้นเนื้อที่บริเวณที่ต้องใช้เนี่ยต้องมีเนื้อที่ที่กว้างขวางไม่ต่ำกว่า สองพัน ไร่ที่จะให้เด็กลูกเสือ สี่หมื่น คนมาตั้งค่ายพักแรมในงาน อย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ต้องมีการแข่งขันสูงซึ่งอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าประเทศมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยมีประเทศที่ได้เป็นเจ้าภาพงานชุมนุมลูกเสือโลกเนี่ยปัจจุบันมีเพียง สิบเจ็ด ประเทศเท่านั้นที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงานชุมนุมลูกเสือโลก เรามีระดับการประชุมสมัชชาเนี่ยนอกจากโลกแล้วก็ระดับรองลงมาคือเป็นการประชุมสมัชชาระดับเอเชียแปซิฟิกซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสมัชชาลูกเสือเอเชียแปซิฟิกเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเรียกว่า Far East คือตะวันออกไกลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ครั้งที่ สามสิบสาม สมัยนั้นจัดที่ตึกสันติธรรม ที่ประเทศไทยได้ได้เป็นเจ้าภาพต่อมาเมื่อการประชุมสมัชชาลูกเสือโลก ได้ถูกจัดขึ้นอีกครั้งเมื่อครั้งที่ สิบห้า ที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพที่ที่พัทยาเราก็ได้เป็นเจ้าภาพการประชุมสมัชชาลูกเสือภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกอีกครั้งหนึ่งถ้านับในเรื่องนี้นะครับนับว่าเป็นเกียรติภูมิอันสูงของของไทยอย่างยิ่งคือประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศเขาเรียก founder member คือเป็นสมาชิกก่อตั้งองค์กรลูกเสือโลก สามสิบเอ็ด ประเทศตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นประเทศไทยยังใช้ประเทศสยามอยู่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขอสมัครเข้าไปเป็นองค์กรของลูกเสือโลกและเป็นสมาชิกก่อตั้งถือว่าเป็น founder member ใน สามสิบเอ็ด ประเทศเท่านั้นเลยทำให้เราเนี่ยได้รับชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชมของทั่วโลกในการจัดงานอะไรต่างๆก็ตามและที่สุดที่สำคัญก็คือในระดับโลกเนี่ยเขาจะมีการบริหารงานกิจการของลูกเสือโลกคือมีกรรมการบริหารลูกเสือโลก สิบสอง คนซึ่ง สิบสอง คนเนี่ยต้องได้รับการเลือกตั้งจากประเทศสมาชิกประเทศไทยเรามีบุคลากรที่ได้รับเลือกตั้งให้เป็นกรรมการลูกเสือโลกอยู่สองท่านท่านแรกคือท่านจันทภัยจันทวิมลได้รับเลือกตั้งเป็นกรรมการลูกเสือโลกระหว่างปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ และท่านที่สองคือศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสมมาตินได้รับการคัดเลือกให้เป็นกรรมการลูกเสือโลกระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับสำหรับกิจการของลูกเสือไทยที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นกรรมการลูกเสือโลกหรือได้จัดงานต่างๆในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นการประชุมสมัชชาในการประชุมงานชุมนุมลูกเสือโลกก็ตามในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเกียรติภูมิอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งต้องได้รับการเชื่อถือว่าเราเนี่ยมีกิจกรรมลูกเสือทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างดีเด่นเรื่องนี้นับว่าเป็นเกียรติภูมิอย่างยิ่งนะครับของลูกเสือไทยที่ได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกทั่วโลกให้ได้เป็นเจ้าภาพในกิจกรรมของลูกเสือประเภทต่างๆเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความแตกต่างจากต่างประเทศมากมายเพราะว่าของประเทศไทยนั้นองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติทรงเป็นประมุขของลูกเสือไทยและได้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลและนึกเสมอว่ากิจการลูกเสือเนี่ยเป็นการสร้างพลเมืองดีของชาติและเป็นพลเมืองดีของโลกซึ่งอันเนี้ยทุกประเทศเนี่ย ให้การยอมรับและนับหน้าถือตาประเทศไทยว่าเราทำกิจกรรมได้สมบูรณ์แบบ ของเรามีการเรียนการ ลูกเสือเนี่ย บางทีเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยวันพุธวันพฤหัสเนี่ยจะมีเด็กลูกเสือแต่งตัวลูกเสือกันทั่วประเทศซึ่งประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่มีไม่มีอย่างประเทศไทยของเรานะครับอันนี้นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของกิจการลูกเสือไทยเป็นอย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับ ผมดีลกอภิรกิจผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ วันนี้ผมก็จะมา พูดถึงเรื่องของการที่เราเป็นลูกเสือไทยและได้มีโอกาส ต้อนรับคณะลูกเสือจากนานาชาติในการร่วมงานชุมนุมลูกเสือเขตเอเชียแปซิฟิก หรือแม้กระทั่งการชุมนุมลูกเสือโลกที่ประเทศไทยของเราได้มีโอกาสได้รับ ให้เกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานชุมนุมลูกเสือระดับนานาชาติผมได้มีโอกาสนำกิจกรรมลูกเสือ ในเรื่องของวิชาการไต่หน้าผาไปร่วมกิจกรรม ในโอกาสนั้นนะครับนับเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำกิจกรรมลูกเสือในระดับนานาชาติและประเทศของเราได้มีโอกาสต้อนรับลูกเสือพี่น้องลูกเสือจากนานาชาตินับเป็นความภาคภูมิใจและเกียรติยศมากครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาวิน พจนะอารี ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ผมมีความยินดีและภาคภูมิใจในกิจการลูกเสือไทย และผู้บังคับบัญชาลูกเสือไทย ซึ่งได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ นะครับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ส่งเข้าไปร่วมงานชุมนุม หรือแม้กระทั่งการจัดงานชุมนุมเองในประเทศของเราหรือที่ทั่วโลกนั้นมาร่วมงานชุมนุม ต่างก็ ยกย่อง และกล่าวชมเชย ในการทำงานของคณะลูกเสือไทย ตั้งแต่ลูกเสือ จนถึงผู้บังคับบัญชาและผู้ เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับว่า ทำได้อย่างดี แม้กระทั่งการไปเป็นวิทยากรให้กับต่างประเทศ ก็ทำได้อย่างดีจนได้รับการชมเชย หลายๆครั้ง นับว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี ของลูกเสือไทยที่ทั่วโลกยอมรับ
จากการที่ผมนะครับได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือนะครับก็พอจะทำให้ผมเนี่ยได้พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเด็กๆนะครับถึงต้องเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือนั่นเองครับนั่นก็เพื่อให้พวกเขานะครับสามารถพัฒนาตนเองให้กลายมาเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติได้ครับนอกจากนี้นะครับพวกเขายังสามารถพัฒนาตนเองครับทั้งทางด้านร่างกายสติปัญญาจิตใจและก็ศีลธรรมครับโดยผ่านทางกิจกรรมของลูกเสือครับที่ยึดมั่นคำปฏิญาณนะครับและก็กฎของลูกเสือนะครับทั้งวิธีการและก็ระบบหมู่ครับซึ่งแต่ละกิจกรรมนะครับก็จะสามารถทำออกมาเพื่อให้เหมาะสมนะครับแก่ลูกเสือในทุกวัยและก็ทุกประเภทนั่นเองครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เพื่อความเจริญมั่นคงและยั่งยืนของประเทศชาติครับ ติดตามชมรายการตามรอยลูกเสือได้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับและครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมานำเสนอบ้างไปชมกันเลยครับ